เจ็บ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 เข้าไปเลยเจ็บครับ
โอ้ย
ดาว
เออสวย
ปืนมันนี่มีเยอะอ๋อมีเยอะถ้าปืนน้อย แลนสัวกูได้แลนหันเอาแลนกูได้แลนหันแลน
เฮ้ย
พี่เต้นด้วยได้ไหมได้สิคนว่า อ่อนอ่อนน้องอ่อนเลยนะคนว่า ว้ายให้ผมมีใหญ่บักปอบสูบักเทิงหัวดิก้อนขี้เนี่ยเอาเนี่ย แม่บักเอ้ยบัก
ไปตรงนั้น
เพียหัวสลิงไปดันเอาดันเอาบักห้านี่ไม่สู
Double kill.
ไอ้วอเขียวไอ้วอเขียวข้างหน้าไอ้วอเขียว กระทะพ่อกระทะเมียมึงมันเที่ยงนั่นเนี่ย บักปอบ โคตรแสบมะเออสวย เป็นน้ำเน็ตเจ้าไอ้ผมมียาวะว่านึง เออ
เออเออเออ โอ้ยเดี๋ยวสายวงไปเลยซะ
บ่มียา
สายวงไปเลยซะ ของงานนี่ช่างงานเฉย
Triple kill.
เออมันอยู่นั่นแหละบักปอบอ่ะมันอยู่นั่นแหละ เขาลงไปแล้วมันลือไปเรื่อยเอาเนี่ย
Quadra kill.
เขาวงไปห้องเขาวงไปเอาเดียวเขาวงไปบ้าเดียวคานมันเราดาวสองแล้ววะ
อยู่หนาวงเราเดียวมิโต อยู่น้ำห้องนี่มิโตลงมาโอ้ยตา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 ยอุ้ยตายเลยวะ
Dominating.
สวยบักปอบนี่ดันอ้อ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 มเขาบ้านนักขัง พออยู่บังสัมภาษณ์อันอุ้ยอยู่บัง เคลื่อนบักไหลเดียวเดียว
คูลดาวน์อยู่
เอาเดียวนะเจ้า
โอ้ย หลายว่ะ
อยู่ตู้อีกอยู่ตู้โอ้โหคนหลายเลยพอเดียวบอกหลายนะ
Unstoppable.
อู้ สุขขึ้นมาก็ไม่มีประโยชน์เดียวเว้ย ลงห้องก็หอดพื้นตายได้
เขาแคมเอาก่อนเอาดับก่อนอะไรวะ มันอยู่หนาข่อยในเบ้าเดียว ยี่ห้อนี่ เฮ้ย เอาเดียวเดียววะชุบบ่รู้ เอาไผก็ได้ได้ผู้ดึงไผก็ได้ไผก็ได้เอานี่ก็ได้เอาสลับกันเล่นไปเออคนละคนคนละคน มันได้เล่นน้ำกัน ถูกไหม
อ้าว เกิดป่ะนี่
ใจเย็นเอาเดียว
ลงใช้เกิดอะไร ลงวันหันกับพระท่านอีก โอ้ได้แต่เด มีศพอยู่เนาะ
Rampage.
เดี๋ยวเนาะ กระสุนเขียวหลายบ้าๆเดี๋ยวเนาะ ขอยไป43สวย thank you จอไปจอไปห้องจอไปจอไปได้เยอะ คนจอมาหมุนทั้งพายุทั้งอย่างนั้น ไปห้องสวย เห็นปะโคโน่โคโน่จอใส่กันเนาะ โคตรเจ็บได้บักฮานี่
ไอ้ว่าวะ
เอาว่าน้ำเงิน เปิดมันแลนไปหุ่นอ่ะ
Killing spree.
ข้างหลัง นี่นั่นอยู่ทั้งบ้านหลังคาบ้านชื่อเหลืองอยู่ทั้งหลังคาบ้านชื่อเหลืองเด้อ
ใจเย็น มันอยู่ขอบวงมันอยู่นอกขอบวงบ้างนะเห็นนะ
อยู่หลังคาบ้านชื่อเหลืองอ่ะบ้านแดงอ่ะ
แม่งเดือดละสองบักปอบกูไม่ใหญ่อยู่ อ่ะกล้องสุดท้าย หลังคาบ่อหรือ หลังคาดิตัวนึงแล้วก็ฟังอัน30อีก เอานะเบาเดียวเบาเดียว บักตรงขามอย่างงี้เขาบักตรงขามอะ
Killing spree.
หลังแตกเหลือตัวหนาตัวเดียวแต่ว่าข่อยบ่มียานะ กระสุนเหลือ 22
มาต้องขามเข้าไปในโกดัง ในเปียบงอีกวะ โอ้ที่หนึ่งจีรอกตัวเดียวเท่านั้น
ตัวเดียวจะได้เปรียบเลยดิ
เอามันเลยเอามันเลย
ค่อยๆดันเข้าไปนะมาเดียวตัวเดียวแต่มันได้เปรียบข่อยบ่มียาเฮาบ่มียา เลือด
มียาเนี่ย ยาไงนี่ ยาไงยาไง
โอเคแป๊บนึงกระสุนเหลือ7แป๊บนึงใจเย็นเนาะได้เยอะ ดันเข้าไปเฮาดันเข้าไปว่าดันเข้าไปเฮา มันอยู่ข้างในเนาะบักเนี่ย
ไปเดี๋ยวไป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 
บักควยเอ้ยบักควยเอ้ยโอสวาบักปอบ แม่มึงเอ้ยดัวเสี่ยมเฉยนะ นี่แหละก็ว่ามันสิตั้งใจเล่นมันก็ตึงเกินนะ